สวัสดีค่ะทุกๆคน มาฟังเรื่องกัน โอ้ย ข้อยละเป็นเจ็บตาแฮงบัดนี้ เอา ก่อนอื่นก็ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้หน่อย ผู้ใดทันได้กดซับก็กดซับให้ข้อยแหน่จ้า กดไลค์กดนี่มันก็บ่ได้เสียเงินดอก กดให้แหน่เด้อ <laughs> เป็นกำลังใจกัน ให้ AI มันดันให้ข้อยแหน่ มาเว้ากัน อันนี้เพิ่นบอกว่า เพิ่นไปดำน้ำ ไปกับหมู่สามสี่คนล่ะ เพิ่นก็เลยไปพ้อ ตอนแรกอะคิดว่าเนื้อคู่ คู่บุญ เพิ่นไปเห็นกัน ตอนแรกก็บ่ปิ๊งบ่หยังดอก แบบว่าดำน้ำอยู่เซตเดียวกันล่ะ ก็เลยได้ไปรู้จักกัน ก็คือผู้ชายคนนี้ก็เป็นฝรั่งที่หล่ออยู่ ก็ตรงสเปคอยู่ น้องเจ้าของเรื่องนี่ ข้อยถามอยู่เด้ว่าโตอายุจักปี 29 ฝรั่ง 40 ก็มีการแบบแลกคอนแทคกัน ติดต่อกัน พอผู้ชายกลับไป ผู้ชายก็ขอเป็นแฟนเลยเด้ ตอนอยู่ต่อหน้าน่ะบ่ขอเด้ พอกลับไป ขอ น้องก็ เออ ถ้าอยากให้ฉันรับก็คือให้เธอบินมาไทยอีกเทื่อหน้า เธอจะบินมาใด ผู้ชายก็เลยบอกว่า มันจะช่วงแบบ เขาจะมาได้อะ เขาจะมา ที่คบกันมาแล้วเขาจะมาช่วงวาเลนไทน์ แล้วก็มาช่วงสิงหา เขาจะมาอยู่เทื่อละ 3 อาทิตย์ ก็คบกันก็อันนี้กันดีมาก แบบผู้ชายเป็นคนที่ว่า น้องว่าเป็นคนที่ว่าปากหวานเอาใจเก่ง ยามเทศกาลเขาจะมีของให้ตลอด เขาจะซื้อมาฝาก แล้วบางทีก็ส่งเป็นว่า เป็นแบบว่าพ็อกเก็ตมันนี่จั่งซี้นะ ให้แหน่จั่งซี้นะ เออ กะคบกันดีเสมอมา ถามว่าผู้ชายอะเคยแต่งงานบ่ น้องถาม มีลูกมีเมียอยู่บ่เนาะ ผู้ชายก็เลยบอกว่า ฉันน่ะเคยแต่งงาน มีลูกคนหนึ่ง แต่ว่าลูกฉันน่ะอยู่นำเมียเก่า แล้วก็เมียเก่าก็คือว่าบ่ได้อยู่ประเทศนำฉัน เมียเก่าก็ไปเอาเป็นฝรั่งประเทศอื่น แล้วก็ย้ายไปอยู่นำกันเรียบร้อยแล้ว ฉันบ่มีปัญหาย้ายเลย เออ ฉันก็มีแต่ลูก เขาก็ยังเคยส่งแบบว่ารูปลูกชายน่ะมาให้เบิ่ง เออ ก็น่ารักดี หนูก็ชมไปว่าซั่น ก็ว่า หนูก็ถามเพิ่นอยู่ว่า เมียเก่าน่ะจะมีปัญหาอิหยังบ่ ถ้าเธอแต่งงานกับฉันหรือว่าลูกอะ ตามแบบอนาคตเฮาคบกันมันไปยาวๆ เพิ่นก็บอกบ่มีปัญหา อ้าว บ่มีปัญหา เจ้าของก็เชื่อใจเนาะ เพราะว่าตลอดระยะเวลาที่ว่าคบกันน่ะ เวลาเจ้าของโทรไปเมืองนอกอะ ก็คือว่ามันก็บ่มีหยังเดะ โทรไปตอนใดก็ได้แหม แล้วก็ยามเขามาจั่งซี้ก็บ่เคยมีว่าเมียเก่าหรือว่าลูกโทรมารบกวนจักเทื่อ ก็โอเค น้องก็เชื่อสนิทใจนะว่า เขาหย่ากันขาดกับเมียแล้ว เขาบ่ได้มีอิหยังมายองมาแยงจั่งซี้นะ ก็เชื่อใจกัน หลังจากคบกันได้ 4 ปี ที่ผู้ชายมาตลอด เจ้าของก็เลยว่า ฉันอยากไปเที่ยวบ้านเธอ ให้ฉันไปแหน่ ผู้ชายก็ว่า โอ้ย เธอสิไปเฮ็ดหยัง เดี๋ยวจั่งไปได้บ่ จั่งซี้นะ เพราะว่าผู้ชายบอกว่ามันบ่มีอิหยังน่าเที่ยว แล้วก็ฉันก็บ่มีเวลาที่แบบว่างานฉันนี่ก็ยุ่ง เพราะว่าเขาได้รับตำแหน่งแล้ว คือมันเลื่อนตำแหน่งขึ้นก็แบบว่าเป็นใหญ่กว่าเก่าอะ เป็นเจ้าใหญ่นายโตกว่าเก่า ก็เลยแบบว่าบ่ค่อยมีเวลา แต่ว่าตัวน้องก็ว่า โอ้ย ฉันก็อยากไป ฉันคบกับเธอโดนแล้ว ฉันเห็นหมู่ฉันน่ะ มีแฟนฝรั่ง เขาก็ได้ไปเที่ยวเมืองนอก เอ้า ผู้ชายก็เลยโอเค บาดนี้ก็ไปพากันไปเบิ่งศึกษาเบิ่งแล้วว่า จะไปวีเยี่ยมนี่ มันต้องมีเอกสารอิหยังแหน่ ก็ไปจัดการของเจ้าของ ก็ไปเฮ็ดของเจ้าของ ผู้ชายก็เฮ็ดของผู้ชาย เฮ็ดถ่านะแหม อ้าว เจ้าของก็บอกผู้ชายว่า ให้ฝากซุมบิลแหม ก็ฝากมา ซุมที่ว่าเพิ่นบิน เพิ่นไปพักไปประเทศนั่น ก็บินกลับมาจั่งซี้นะ ก็ไปฝากเขา พอเอกสารมาฮอด น้องก็มาเบิ่งเนาะ ก็ตื่นเต้นไปเบิ่งว่า อันนั้นมันสิฮู้เลยเด้ว่าเงินเดือนผู้ชายจักบาท เสียภาษีเท่าใด สถานะจั่งใด พอเอามาน่ะ ปรากฏว่าผู้ชายน่ะ มันขึ้นบอกว่าผู้ชายทันได้หย่า น้องก็ เอ้า คือทันได้หย่า น้องก็ปื๊ดโลด รอจนว่านั่นก็โทรหาผู้ชาย ผู้ชาย ตอนแรกผู้ชายก็ยังแบบว่างงเด้ว่า รู้ได้จั่งใดนะ ฉันบ่มีเมีย ฉันบ่มีหยัง ฉันหย่าแล้ว ก็ยังยืนยัน น้องเลยว่า นี่ น้องก็เอาเอกสารให้เบิ่ง เขาก็เลยว่า เอา แต่ว่าฉันบ่ได้อยู่กับผู้ใดเด้ ตอนนี้คือฉันอยู่คนเดียวเด้ ก็ส่ำว่าฉันหย่าตั๊ว น้องก็เลยบอกว่า หย่าไม่หย่ามันขึ้นอยู่ที่เอกสาร มันไม่ใช่ว่าการอยู่ด้วยกัน ภาระผูกพันทางกฎหมายมันยังอยู่อยู่ ทุกอย่างน่ะแปลว่าเธอตั๋วฉันแม่นบ่ ว่าซั่น ฝรั่งก็บ่ปาก ก็เฮ็ดให้แบบว่าทะเลาะกันเลยแหม ทะเลาะกันบักใหญ่โต บักแตงโม บักพร้าว บักส้มโอเลย เพราะว่าน้องก็แบบว่าเสียความรู้สึกอะ ถ้าคือมีเมียอยู่ทันได้หย่าก็ต้องบอกกันดีๆ บ่แม่นมาตั๋วกันจั่งซี้ มันเสียเส้น หมู่เจ้าเข้าใจบ่ มันเสียเส้น อันบอกเฮาดีๆ แล้วก็แล้วนะ เฮาก็สิได้รู้แม่นบ่ล่ะ บอกว่ามีเมียอยู่ก็คือมีเมีย แต่ว่าแยกกันอยู่หยังก็บอก อันนี้ยืนยันตลอดว่าบ่มี หย่า สถานะโสด มีแต่มีลูกติด บาดนี้ก็สูนหลาย ทุกอย่างที่ผู้ชายซื้อไว้น่ะแหม เป็นตั๋วผู้ชายก็จองจริง แม่น บางคนก็จองจริง คือของข่อยลาวก็จองจริงเด้ ยามข่อยไปน่ะ วีซ่าทันได้ผ่านก็จองลัดแล้วเด้ อันนี้ก็จองจริง ทุกอย่างน่ะแพลนไว้หมดว่าไปหั้นไปนี่ น้องก็เลยมาถามว่า มันเป็นตาไปบ่ ไปจั่งซี้มันไปได้บ่ มันจะมีปัญหาทีหลังบ่ เขาสิฟ้องเฮาได้คือไทยบ่ ถ้าไปแบบจั่งซี้แหม ผู้ชายน่ะ เป็นคนฝรั่งเศส ถ้าน้องไปนี่มันจะมีปัญหาอิหยังบ่ แต่ว่าตอนนี้แบบว่าน้องเสียความรู้สึกแบบ เสียเส้นคักแหม ถืกเฮ็ดจั่งซี้แหม น้องบ่คิดว่ามันจะมาเกิดกับน้องนะ หมู่เจ้าคิดว่าจั่งใด เขามีเมียคาอยู่นี่ เอกสาร แล้วก็น้องบ่รู้ว่าเฮ็ดไปแล้วมันจะผ่านบ่ เพราะว่าสถานะเขาคือทันได้หย่าแหม นั่นแหละ มันสิเป็นจั่งใด หมู่เจ้าเว้าให้น้องเพิ่นฟังแหน่เด้อ น้องเพิ่นอยากรู้เด้อ ว่ามันเป็นไปได้บ่ มันสิถืกเขาฟ้องถืกหยังคือไทยบ่ เพิ่นถามข่อย ข่อยก็บ่รู้แหม เพราะว่าข่อยบ่ได้มีแฟน บ่ได้มีผัวฝรั่งเศสเนาะ เอา หมู่เจ้าตอบมาให้เด้อเพิ่นเด้อจ้ะ ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้หน่อย ขอบคุณค่ะ ขอบ